ฉีกไก่สับอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาฟักไส้ฟักเครื่องในอะไรออกมันก็จะมีมันติดลุงพรก็จะดึงมันออกตัวเนี้ยไว้เจียวกระเทียมไว้ล้างให้ดีแล้วก็หั่นแล้วก็เจียวกระเทียม แม้มันจะมีไข่ ไข่ที่มากับไก่เนี่ยเขาก็จะเหลือไว้ให้ไอ้ตรงที่อยู่ตรง ที่ไก่ไข่นั่นแหละเราจะดึงทิ้งตรงนั้นมันจะเหม็นถ้ามันทิ้งไว้หลายวัน แต่รังไข่ที่เลยออกไปเราไม่ต้องทิ้ง ลุงพรก็จะดึงมันดึงอะไรออกล้างออกให้เลี่ยมเลยล้างน้ำเปล่าล้างน้ำเปล่าไปหนึ่งรอบก่อนนะ พอน้ำที่สองลุงพรก็จะไปล้างเป็นน้ำเกลือกับน้ำส้ม เนี่ยไข่ดึงออกมา ส่วนไข่อ่อนนั้นต้มแค่ยี่สิบนาทีนะไข่อ่อนยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง เห็นไหมลุงพรจะเฉือนออกทุกตัวเลยตรงนั้นน่ะ เพราะเวลาเราไปสับบางที เผลอสับให้ลูกค้าไปมันจะเหม็นแล้วก็ถ้ามันนั่นมันจะทำให้น้ำซุปเราเหม็นด้วย ส่วนตรงคอไก่ตรง กระเพาะ เขาดึงกระเพาะออกแล้วมันจะมีหลอดลมหลอดอาหารอยู่บ้าง ลุงพรก็จะดึงออกล้างออกแล้วก็ถอนขน และน้ำที่สองนี่แหละคือน้ำที่เราจะล้างกลิ่นคาว ลุงพรก็ จะใส่เกลือ ใส่เกลือไปหน่อยนึงใส่เกลือไปครึ่งถุงอ่ะ แล้วใส่เกลือในครึ่งถุงเวลาลุงพรล้างไก่เสร็จลุงพรไม่ได้เททิ้งนะเอาไปล้างเลือดเห็นเลือดไหมเอาไปล้างเลือดตรงนั้นด้วย แล้วก็จะใส่ซกไอ้ น้ำส้มน้ำส้มสายชูหน่อยนึงเพราะว่ามันจะช่วยดับกลิ่นคาวไก่กลิ่นเมือกไก่เนี่ย แต่ถ้าเป็นไก่ที่ไม่สดใช่ไหมไก่ที่เขาแช่ไว้นานมันก็จะต้องล้างด้วยแป้งมันเอาไปแช่แป้งมันแต่นี่มันเป็นไก่สดเราล้างแค่เมือกแล้วก็กลิ่นคาวของไก่ ลุงพรก็จะแช่น้ำอันนี้ไว้ประมาณห้านาที ล้างๆซาวๆเนี่ยแช่ไว้ห้านาทีแล้วก็มาล้างน้ำเปล่า แล้วก็เอาไปต้มได้เลยลุงพรก็เอาลง หลังจากที่ลุงพรล้างน้ำเปล่าไปแล้วนะถอนขนไปแล้วล้างเมือกล้างคาวอะไรเสร็จแล้วก็มาแช่ในน้ำเกลือนี่แหละ น้ำเกลือผสมน้ำส้ม ก็จะดีมากจะทำให้การดับคาวของไก่น้ำเมือกของไก่นี้ออกได้ดี ถ้าเป็นไก่ไม่สดเขาก็จะล้างด้วย โซดาหรือว่าล้างด้วยน้ำส้มล้างด้วยแป้งมันอย่างเงี้ย แต่ว่าไก่ของเราเนี่ยเป็นไก่สด ลุงพรซื้อไก่มาจากตลาดรังสิตตลาดสุชาตินะซื้อจากร้านไก่เจ๊จุ๊บหรือว่าเจ๊จุ๊บร้านไก่เนี่ยคือเราซื้อกันประจำซื้อกันมานานเจ๊เขาจะคัดไก่ตัวใหญ่ๆแน่นๆไปให้ลุงพรเลยลุงพรก็จะค่อยๆถอนขนออก ถอนขนออกมันจะมีไม่เยอะหรอกเราจะใช้แหนบก็ได้และใช้มีดก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนทีนี้ก็ขึ้นไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนี่ก็จะเป็นสามน้ำอะ ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำเปล่ารอบนึงก็สามารถที่จะลงหม้อได้เลย ส่วนหม้อต้มนี่ลุงพรก็ต้มจนน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะ ใส่เกลือ ใส่ข่าใส่อบเชย ใส่เครื่องตุ๋นลงไปแล้วเครื่องตุ๋นที่เป็นเครื่องตุ๋นสมุนไพรทั้งไทยและจีนอย่างเงี้ยใส่เข้าไปแล้ว เห็นน้ำใสๆอย่างนี้ก็เป็นน้ำแรกนะลุงพรมาต้มไก่ให้ดูส่วนน้ำต่อไปก็จะเป็นน้ำแดงละที่เราเคี่ยวไว้แบบทุกวันแต่เราใส่ไก่อย่างนี้ใส่เสร็จแล้วถึงแม้น้ำจะเดือดเราก็ต้องเอาไม้พายคนด้วยนะ คนไม่ให้ติดก้นหม้อบาง สำหรับท่านใดที่ดูแล้วอยากจะสอบถามเพิ่มเติมตรงไหนก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ